Nature ของธุรกิจคือการแข่งขัน เพราะฉะนั้นการแข่งขันจะทำให้เราจำเป็นที่จะต้องหาโอกาสความได้เปรียบทางธุรกิจ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งครับเป็นนกลไกที่จะทำให้ความได้เปรียบทางธุรกิจมีได้เร็วกว่าคนอื่นคือเทคโนโลยี การที่เทคโนโลยีมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในปัจจุบันนะครับทำให้มันปลดล็อก สิ่งต่างๆที่มันเคยเป็นไปไม่ได้ในอดีตที่ผ่านมานะครับผมยกตัวอย่างเช่นการใช้อินเทอร์เน็ตหรือการใช้ข้อมูลที่มีปริมาณมากซึ่งในอดีตเองไม่สามารถใช้งานได้แต่ในปัจจุบันนี้ครับเราสามารถใช้ข้อมูลต่างๆในโลกของอินเทอร์เน็ตได้มากขึ้น การที่เรามีข้อมูลของลูกค้าจะทำให้เราสามารถที่จะเข้าถึงความต้องการนะครับเสนอบริการใหม่ๆให้กับลูกค้าได้แต่ถ้าเกิดเราไม่มีข้อมูลของลูกค้าเราไม่เข้าใจลูกค้าสิ่งที่เรานำเสนอไปก็ไม่ตอบโจทย์ไม่ตรงใจทำให้เขาไม่ซื้อสินค้าและบริการกับเรา แน่นอนครับเมื่อมีการนำเอาเทคโนโลยีเอาดิจิทัลเทคโนโลยีมาใช้ในเรื่องของการให้บริการต่างๆมากขึ้นภัยคุกคามทางไซเบอร์ก็ตามมาด้วยจำนวนมากเหมือนกันครับเราอาจจะจำเป็นต้องมีรูปแบบในการป้องกันนะครับนำเทคโนโลยีเรื่องของการป้องกันภัยคุกคามเข้ามาใช้เช่นเดียวกันครับ การป้องกันภัยคุกคามก็มีหลายรูปแบบนะครับในเรื่องของ การป้องกันภายในขององค์กรการป้องกันภายนอกนะครับเพราะฉะนั้นทั้งนี้ทั้งปวงนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ในความคิดของ tangerine เนี่ยเราต้องการเป็นผู้นำทางด้าน IT นะครับที่นำเสนอ solution ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า ในความคิดของเรา solution ที่ดีที่สุดไม่ใช่ solution ที่แพงที่สุดแต่เป็น solution ที่ตอบโจทย์ลูกค้ามากที่สุดครับ สิ่งที่เรามองเห็นในอีก3ปีหรือ5ปีข้างหน้านะครับ tangerine เองเราอยากจะสร้าง นวัตกรรมใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นสินค้าและบริการทางด้านดิจิทัลหรือ IT อาจจะเป็นมุมมองของการนำไปใช้นะครับหรือธุรกิจ business value ต่างๆเพื่อให้องค์กรต่างๆที่เป็นลูกค้าของเรานำไปใช้ให้เกิดประโยชน์มากขึ้นไปกว่านี้ครับ สิ่งที่เรามุ่งมั่นนะครับก็คือเราคิดว่าการที่จะทำให้ทำธุรกิจกับลูกค้าได้ดีที่สุดก็คือเราต้องมีความเข้าใจลูกค้านะครับในการทำงานของพวกเราทุกคนเนี่ยยึดประโยค3อย่างครับเข้าใจความต้องการของลูกค้าเชี่ยวชาญในเทคโนโลยีรู้ดีในการนำไปใช้จะทำให้เรารู้ว่าลูกค้าต้องการอะไรนะครับถ้าเรารู้ลูกค้าต้องการอะไรการหาสิ่งที่ตอบโจทย์กับลูกค้า เราต้องเข้าใจในเทคโนโลยี เพราะฉะนั้นทุกวันนี้เทคโนโลยีมีหลากหลายมีมากมายครับ เพราะฉะนั้นการที่เราเข้าใจในเทคโนโลยีต่างๆ จะทำให้เราหาเทคโนโลยีที่ดีที่สุดไปตอบโจทย์กับลูกค้าของเราได้มากที่สุด และไม่ใช่แค่นั้นครับ การที่นำเทคโนโลยีที่ดีที่สุด เราจะต้องรู้วิธีการนำไปใช้ด้วยว่าเราจะ implement มันอย่างไร เราจะติดตั้งมันอย่างไร เราจะนำไปใช้อย่างไร ให้มันเกิดประโยชน์เป็น solution ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าครับ การที่เรามีผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้ความสามารถแน่นอนครับว่าการที่เราจะนำเสนอ solution ที่ดีให้กับลูกค้าได้ ผู้เชี่ยวชาญของเราจะต้องมี Certify จะต้องเข้าใจใน สินค้าและบริการที่จะนำเสนอต้องมีประสบการณ์ เพราะฉะนั้นเรามั่นใจครับว่าผู้เชี่ยวชาญของเราสามารถสร้างสิ่งที่เรานำเสนอกับลูกค้าได้อย่างดีที่สุด และจุดเด่นนี้เองครับทำให้เรามี partner ที่สนับสนุนเราหลากหลายครับเป็น partner ระดับโลกไม่ว่าจะเป็น Google Cisco Dell นะครับหรือแม้กระทั่ง VMware รวมถึง partner ทางด้าน Cyber Security อย่าง Cloudflare Palo Alto Checkpoint นะครับ เราเริ่มจาก solution ที่เรานำเสนอลูกค้ามาตลอด 20 ปีที่ผ่านมานะครับโดยเริ่มจาก IT Infrastructure การทำ IT ให้ประสบความสำเร็จนั้นจะต้องมีโครงสร้างพื้นฐานทางด้าน IT Infrastructure ที่ดีนะครับมีการใช้งาน อุปกรณ์ต่างๆ อย่างเหมาะสมนะครับไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ไม่ว่าจะเป็น storage data จัดเก็บฐานข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็น Network เครือข่ายนะครับหรือรวมถึงการ protect data ด้วยครับ ในยุคปัจจุบันเนี่ยการที่เราจะต้องมาใช้เวลาในการที่จะทำ Data Center หรือสร้าง IT Infrastructure ก็เป็นเรื่องที่ยากลำบากและอาจจะต้องใช้เวลานะครับ Cloud เองก็มีประโยชน์ครับที่จะช่วยให้เราสามารถตอบโจทย์ทางธุรกิจได้อย่างรวดเร็วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ go to market นะครับพร้อมที่จะใช้งานหรือแม้กระทั่งความยืดหยุ่นนะครับ pay per use นะครับใช้เท่าไหร่จ่ายเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นดังนั้นเองครับการที่เราจะทำธุรกิจให้มีความรวดเร็ว Cloud เป็นโครงสร้างพื้นฐานที่อาจจะตอบโจทย์ของการทำธุรกิจในยุคนี้ครับ Smart Business Analytics ครับคือ solution ที่สามารถจัดการเกี่ยวกับข้อมูลที่เรามีอยู่นะครับเพื่อนำไปประมวลผล เพื่อนำไปบริหารจัดการทำให้เกิดประโยชน์กับธุรกิจครับในมุมมองไหนในมุมมองที่เรานำไปใช้ในการวางแผนวิเคราะห์นะครับรวมถึงการกำหนดกลยุทธ์ต่างๆ ได้ด้วยครับ เป็นอีกหนึ่งบทบาทสำคัญที่เราจำเป็นที่จะต้องมีครับ เพราะเนื่องจากทุกวันนี้เรามีการใช้ IT เรามีการใช้ดิจิทัลกันมากขึ้น ภัยคุกคามทางด้านไซเบอร์เองก็มีหลากหลายครับ ดังนั้นเอง solution ทางด้าน Cyber Security น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับองค์กรต่างๆ ที่นำเทคโนโลยีทางด้านดิจิทัลไปใช้ครับ Work Transformation ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่มีประโยชน์กับองค์กรอีกหลาย ๆ องค์กรในยุค Digital Transformation ครับ การที่เราสามารถนำ Work Transformation Solution ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ utilize resource ต่าง ๆ ภายในองค์กร Automation เรื่องของการจอง resource ต่าง ๆ ภายในองค์กร หรือแม้กระทั่งการทำงานร่วมกันภายในองค์กร Work Transformation เป็นอีกหนึ่ง Solution ที่ทำให้การทำงานขององค์กรต่าง ๆ มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ทุกวันนี้เองเนี่ยในหลากหลายธุรกิจเองพยายามสร้างแอปพลิเคชัน เพื่ออะไรครับ เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า การที่เรามีแอปพลิเคชันที่ดีนะครับการใช้งานที่สะดวกรวดเร็วนะคือความได้เปรียบที่เรามีมากกว่าคู่แข่งทางธุรกิจ ดังนั้นเองครับการสร้างแอปพลิเคชันที่ดีและเหมาะสมจากผู้เชี่ยวชาญทำให้เรามีโอกาสมีความได้เปรียบทางธุรกิจมากกว่าคู่แข่งครับ เป็น Software as a Service ที่ให้บริการเกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดการข้อมูลในมุมมองของแผนที่ครับ ผู้ใช้ไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องราวมากมายเกี่ยวกับแผนที่ แต่ถ้าเรามีความจำเป็นต้องเอาข้อมูลเหล่านั้นไปวิเคราะห์ในเรื่องของการทำแผนที่ เช่น ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งนะครับ Delivery ทุกวันนี้การแข่งขันมีมากมายครับ เพราะฉะนั้นการที่เราสามารถที่จะวิเคราะห์จัดการเรื่องของการขนส่งได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ utilization ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำ route optimization นั่นจะสามารถทำให้เราสามารถแข่งขันในธุรกิจต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้นด้วย Solution Maptis ซึ่งเป็น Solution ของ tangerine เองครับ เรียกได้ว่า tangerine เป็นผู้ที่ให้บริการทางด้าน IT Solution ที่ครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการนำ IT หรือ Digital Business ไปใช้ tangerine มีผู้เชี่ยวชาญที่สามารถให้คำปรึกษา แนะนำบริการออกแบบติดตั้ง รวมถึงสามารถแนะนำเรื่องของการนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับธุรกิจของท่านได้ครับ 20 ปีที่ผ่านมา tangerine เป็นผู้ให้บริการทางด้าน IT และยุคถัดมาคือยุคของดิจิทัลครับ เราอยู่เบื้องหลังการให้บริการกับลูกค้าที่นำ IT และดิจิทัลไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับธุรกิจอย่างหลากหลายมากมายนะครับ ธุรกิจหนึ่งที่เราคิดว่าอยากจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ ก็คือธุรกิจของลูกค้าเราคือ เทศบาลนครนนท์นะครับ เป็นการทำ transformation ทางด้าน IT อย่างสมบูรณ์มากครับ คือสามารถนำเอาเทคโนโลยีทางด้านดิจิทัลไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับประชาชนในเทศบาลนครนนท์นะครับ สิ่งแรกครับที่นำไปใช้คือเรื่องของสาธารณสุข เทศบาลนครนนท์มีผู้ป่วยติดเตียงประชาชนที่มีต้องการความช่วยเหลือนะครับจากภาครัฐจำนวนมากนะเราเรียกว่ากลุ่มเปราะบางครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยการที่เทศบาลนครนนท์สามารถรวบรวมข้อมูลต่างๆ จัดเก็บข้อมูลเหล่านั้นนะครับรวมถึงที่อยู่นะครับของผู้ป่วยเหล่านั้น เพื่อสามารถให้การช่วยเหลือได้ทันท่วงที นั่นก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่สามารถนำเทคโนโลยีไปใช้ในการเข้าถึงกลุ่มประชาชนครับ แน่นอนครับว่าการให้บริการประชาชนความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญนะครับนนทบุรีอยู่ใกล้กับแม่น้ำเพราะนั้นเองถ้าเกิดในกรณีที่น้ำท่วมน้ำมานะครับเขาก็มีเซ็นเซอร์ในการที่จะตรวจสอบมีระบบในการที่จะรู้ทันถึงภัยต่างๆที่จะมาถึงนะครับอีกหนึ่งอย่างครับเรื่องของการใช้สาธารณะนะครับสวนสาธารณะต่างๆก็มีกล้องวงจรปิดมีข้อมูลต่างๆที่จะสามารถทำให้ เทศบาลนครนนท์นำข้อมูลเหล่านี้ครับไปใช้เพื่อช่วยเหลือประชาชนได้เป็นอย่างดี การบริหารจัดการที่ได้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้มาครบรวบรวมต่างๆด้วยความรวดเร็วนะครับสามารถทำให้ผู้บริหารของเทศบาลนครนนท์สามารถวิเคราะห์เรื่องของเรื่องราวต่างๆความจำเป็นของการร้องขอความช่วยเหลือการร้องเรียนต่างๆนะครับและสามารถตอบโจทย์ของประชาชนในพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วนะครับและมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยครับ หรือในมุมมองของธุรกิจเอกชนนะครับอย่างเช่นธนาคารลูกค้ารายใหญ่ลูกค้าคนสำคัญของเราคือธนาคารกรุงไทยก็ได้นำเอา solution ที่เกี่ยวข้องกับ Work Transformation ไปใช้ในหลายปีก่อนซึ่งเป็นการ transform องค์กรจะเห็นได้ว่าทุกวันนี้ธนาคารสามารถให้บริการต่างๆกับลูกค้าได้เป็นอย่างดีรวมถึงบริการที่ดีของภาครัฐและมาช่วยพวกเราในช่วงของโควิดด้วยครับเราเชื่อว่าเทคโนโลยีจะมีการเปลี่ยนแปลงต่อไปอีกอย่างมากมายครับและที่สำคัญที่สุดการสร้าง business value ให้กับองค์กรและลูกค้าต่างๆจะนำมาซึ่งธุรกิจที่มีความยั่งยืนสำหรับ tangerine ครับสิ่งที่เรามองเห็นณวันนี้คือการที่เรามีลูกค้าในหลากหลายธุรกิจในหลากหลายโซลูชันทางด้าน IT มากกว่า 2,000 รายดังนั้นเราน่าจะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนลูกค้าเป็น partner นะครับผมคิดว่า value ต่างๆที่จะเกิดขึ้นในทศวรรษที่ 3 น่าจะเกิดจากการ synergy กันระหว่าง tangerine และลูกค้าหรือ partner ของเรามากกว่านี้อีกครับสุดท้ายครับสิ่งที่เราเน้นย้ำมากที่สุดคือความมุ่งมั่นที่เราจะส่งมอบคุณค่าให้กับลูกค้าสำหรับโซลูชันต่างๆที่เราทำเพื่อมูลค่าในธุรกิจของลูกค้าครับ